بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ พี่น้องครับ สัญญาณวันกิยามะห์ เป็นเรื่องที่ผมได้พูดคุย กับพี่น้องมาโดยตลอด ซึ่งวันนี้มาถึงสัญญาณที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเกือบจะถึงหนึ่งร้อยสัญญาณแล้วพี่น้อง แต่ละสัญญาณ คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่คนคนนี้เป็นคนดีที่ได้รับวะฮยู การดลใจมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสัญญาณวันกิยามะห์ เกือบเกือบร้อยสัญญาณแล้วนะครับที่เราได้รับรู้มาเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับเป็นส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดขึ้นจริงแล้วตามสิ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ แล้วที่เหลือนะครับก็ ยุคท้ายๆก็จะค่อยๆปรากฏความชัดเจนออกมาไอ้ส่วนที่มันเกิดอยู่แล้วมันก็จะเกิดมากขึ้นมากขึ้น เขาเรียกว่าเกิดหนาหูหนาตามากขึ้นในสังคม เช่นลูกจะทรยศต่อพ่อแม่เดี๋ยวนี้เป็นไงครับพี่น้อง ผู้หญิงผู้ชายจะไม่มีความละอายต่อกันเป็นยังไงบ้างครับพี่น้อง การดื่มเหล้าจะแพร่หลายการเสพยาเสพติดเสพของมึนเมาจะแพร่หลายการพนันจะแพร่หลาย เดี๋ยวนี้เป็นยังไงครับนี่คือสิ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ วันนี้เรามาดูนะครับสัญญาณที่เจ็ดสิบเจ็ด บรรดาอุลามะจะได้ให้ข้อสรุปเกี่ยวกับสัญญาณตรงนี้อย่างไรบ้าง สัญญาณที่เจ็ดสิบเจ็ดเกี่ยวกับสัญญาณวันอวสานโลกหรือสัญญาณวันกิยามะห์ก็คือ ความละอายต่อบาป จะถูกถอดถอนออกไปจากจิตสำนึกของคนในสังคม พี่น้องตรงนี้นะครับ มันเกี่ยวข้องกับสังคมมุสลิมโดยตรง ส่วนส่วนสังคมอื่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงพี่น้องครับเพราะในเรื่องบาปบุญคุณโทษเนี่ยนะครับเขาคงไม่ได้คิดถึงกันมากเท่าไหร่ ถ้าหากว่าคนเหล่านั้นเขาคิดถึงกันมากนะครับคนเหล่านั้นต้องไม่เอาศาสนาเนี่ยแยกออกจากการเมือง เพราะการเมืองก็คือวิถีชีวิต ศาสนาคือวิถีชีวิตของมนุษย์แบบเต็มรูปแบบ แล้วไปแยกศาสนาออกจากการเมืองก็แสดงว่าเรื่องบาปบุญคุณโทษคงไม่ต้องพูดถึง แยกเอาศาสนาออกจากระบบการศึกษาเป็นส่วนใหญ่ สังคมในโรงเรียนในปัจจุบันนี้พี่น้องเห็นไหมมีไหมวิชาศีลธรรมที่มีการสอนให้เด็กเนี่ย รู้ถึงจักรู้จักถึงความอดทนรู้จักการเสียสละรู้จักละอายต่อบาป รู้จักมีจิตใจเมตตาต่อผู้อื่น รังเกียจความคดโกงความเหยียดหยามหรือการกดขี่ผู้อื่นวิชาเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นวิชาที่ถือว่ามันขาดไม่ได้ไปจากชีวิตของมนุษย์เลยก็ว่าได้ แต่สิ่งเหล่านี้ถูกตัดขาดออกไปจากบทเรียนถูกตัดขาดออกไปจากวงการเมืองโดยสิ้นเชิง เพราะนั้นเมื่อพูดถึง ความละอายต่อบาปมันน่าจะหมายถึงคนที่อยู่ในสังคมมุสลิม ที่ความละอายต่อบาปนั้นมันถูกออกนะครับถูกยกออกไปจากคนในสังคม สัญญาณที่เจ็ดสิบเจ็ดแห่งสัญญาณวันอวสานโลกเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับมนุษย์ในยุคท้ายๆโดยเฉพาะบรรดาอุลามะเน้นหนักว่าในสังคมของมุสลิม นั่นก็คือความละอายต่อบาป จะถูกถอดถอนออกไปจากจิตสำนึกของคนในสังคม ก่อนที่เราจะไปดูในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ถึงความเป็นจริงอย่างชัดเจนที่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในสังคมยุคของเรานี่แหละมาดูตัวบทหลักฐานจากหะดีษ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับ อันอบีฮุรอยเราะตะ รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัวลุมายุรฟะมินฮาซิฮิลอุมมะ อัลฮะยาอุนบีพูดพูดเกี่ยวกับเรื่องประเด็นนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ หะดีษบทนี้ความจริงเป็นหะดีษที่ยาวและท่านนบีก็พูดต่อนะครับในเรื่องของผู้คนที่จะ แสวงหาความรู้ในโลกนะครับทางโลกอย่างเดียวโดยไม่สนใจเกี่ยวกับการแสวงหาความรู้ด้านศาสนาประเด็นนี้เราคุยกันไปแล้ว แล้วก็จะมีผู้คนนะครับให้สลามกันเฉพาะบุคคลที่รู้จักกันเท่านั้นอันนี้เราก็คุยกันไปแล้ว แล้วก็จะมีผู้คนในยุคท้ายๆประดับประดามัสยิดอย่างสวยงามโอ่งโถงวิจิตรการตาแต่คนมาละหมาดในมัสยิดน้อยมากอันนี้เราก็คุยกันไปแล้ว ท่านนบีได้พูดต่อไปในหะดีษบทนี้เกี่ยวกับประเด็นต่างๆเหล่านี้ แต่สิ่งที่เน้นย้ำในวันนี้นะครับก็คืออัวลุมายุรฟะอูมินฮาดีลอุมมะอัลฮยะ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า สิ่งแรกที่จะถูกถอดถอนออกไปจากพฤติกรรมของมนุษย์ในประชาชาติในยุคท้ายๆนี้ก็คือความละอายต่อบาป ละอายต่อบาปเป็นสิ่งที่ถูกถอดถอนออกไปถูกยกออกไปจากประชาชาตินี้ ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าใครก็ตามแต่ที่มีอีหม่านที่อ่อนแอ คนเหล่านี้จิตสำนึกของเขาแทบที่จะไม่มีในเรื่องของความละอายต่อบาป ถ้าต่อหน้าคนไม่กล้าทำเพราะคนเขาเห็นแต่ถ้าลับหลังคนแล้ว ความสามานแห่งความชั่วช้ามันเกิดขึ้นกับพฤติกรรมของเขาแทบไม่น่าเชื่อ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนในยุคท้ายๆ พี่น้องครับ สภาพสังคมปัจจุบันนี้ จากความชัดเจนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ในหะดีษบทนี้นะครับว่า ยุคท้ายๆความละอายจะไม่มีในหัวใจของมนุษย์ส่วนใหญ่ สภาพสังคมปัจจุบันนี้เราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่า เรื่องของความละอายต่อบาปนั้นเป็นสิ่งที่คล้ายๆกับว่าผู้คนส่วนใหญ่ได้ถอดถอนออกไปจากจิตสำนึกของเขาแล้ว ขาดนะครับหัวใจของเขาขาดความละอายต่อบาปโดยสิ้นเชิง อันนี้สำหรับคนบางกลุ่มนะครับแต่ก็เป็นกลุ่มที่จำนวนมากจำนวนมากทีเดียว พี่น้องเคยได้ยินข่าวแบบนี้ไหม พ่อแม่ลูก บางครอบครัวเนี่ย นอนดูหนังโป๊ด้วยกัน โดยไม่มีความละอายต่อกันเลยแม้แต่น้อย แล้วก็มานั่งพูดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ ที่เราจะสามารถเรียนรู้ ลูกก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว นะครับก็นอนดูหนังโป๊ด้วยกันทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก แล้วลูกๆคิดยังไงพี่น้อง เขายังไม่ได้มีครอบครัวดูแล้วมีความกระสันในเรื่องของเพศมีความมีความต้องการมีตัณหาในเรื่องของเพศเนี่ยเขาจะไประบายกับใคร พ่อแม่ก็สอนต่อเลยให้ช่วยตัวเองไปก่อน หรือบางทีพ่อแม่ก็ช่วยให้ลูกในระบายความใคร่กับตัวเอง นี่เป็นสิ่งที่เกิดความสามานอย่างยิ่งกับคนในยุคท้ายๆนี้ ถามว่าเหตุการณ์แบบนี้ที่มันเกิดขึ้นในบางครอบครัวซึ่งก็มีจำนวนมากพอสมควรนะครับโดยเฉพาะในสังคมในยุโรป ในสังคมต่างประเทศเนี่ยไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับพ่อกับลูกสาวนะครับหาความสุขทางเพศด้วยกันเนี่ยแทบที่จะเป็นเรื่องที่ผู้คนไม่ได้พูดถึงอีกแล้วเพราะว่ามันเกิดมันเกิดมากมาย มันเกิดอย่างดาดดื่นมันแพร่หลายไปในสังคมแล้วพี่น้อง ความละอายถูกยกถูกยกออกไปจากสังคมถูกยกออกไปจากจิตใจของมนุษย์มากเหลือเกินแล้วพี่น้อง ยุคนี้เราเห็นได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเพศสัมพันธ์พ่อแม่ลูก หาความสุขทางเพศด้วยกัน โดยที่บางครั้งเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับออกมาพูดออกมาเลยนะครับผ่านสื่อต่างๆทางโทรทัศน์ทางวิทยุ บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เห็นน่าอายอะไรเลย เรามีความต้องการแล้วก็หาความสุขกันเฉพาะในครอบครัวไม่เปลืองสตางค์ไม่ติดโรคเอดส์ด้วย นี่พ่อแม่บางคนบอกอย่างนี้เลยพี่น้องครับ อะไรกันสังคมมันเป็นมันเป็นคล้ายๆกับ หรือว่าเป็นเหมือนกับเยี่ยงเดรัจฉานกันแล้วหรือพี่น้อง ความละอายมันอยู่ตรงไหนในหัวใจ นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสังคม สตรีบางคนนี่นะครับทำตัวเหมือนกับเดินแก้ผ้า ในสังคม ไอ้เรื่องที่นุ่งที่ห่มที่ปิดเนี่ยมันนิดเดียวไอ้ที่เปิดเนี่ยมันมากเหลือเกิน เดินในสังคมเดินในห้างสรรพสินค้าเนี่ยแทบจะแก้ผ้ากันอยู่แล้ว ตรงนี้ความละอายมันอยู่ตรงไหนหมดครับพี่น้อง เราเองเนี่ยเราทำได้ไหมในลักษณะที่เรารู้ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้ว่าจะเป็นผู้ชายเนี่ยบางที อยู่ในบ้านเองเนี่ยนะครับปิดอย่างมิดชิดเนี่ยยังไม่กล้าใส่กางเกงขาสั้น เรามีความละอายสำหรับคนที่มีอีหม่านที่มั่นคงกับอัลลอฮ์ ส่วนคนที่มันหันหลังให้กับศาสนา คนที่ไม่เอาใจใส่ในเรื่องของศาสนาเนี่ยโดยเฉพาะสตรีเนี่ยเดินตามที่ต่างๆเนี่ยเขาถือว่าเป็นความสวยงามในการที่จะปิดน้อยกว่านะครับน้อยกว่าเปิดหรือแทบที่จะเดินแก้ผ้าแก้ผ่อนพี่น้อง ในห้างบางห้างของต่างประเทศชายหญิงถ้าจะไปซื้อของในห้างนี้ต้องแก้ผ้าเข้าไปทั้งหมด เริ่มมีแล้วนะครับในต่างประเทศ นี่ความละอายมันอยู่ตรงไหน บางครั้งนี่นะครับได้ยินในได้ฟังในเรื่องนี้แล้วนี่นะครับที่บรรดาอุลามะยกตัวอย่างเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่ารันทดใจเหลือเกิน นั่นก็คือนักการศาสนาบางกลุ่มรวมหัวกันโกงกินเงินส่วนกลางของมัสยิดเงินส่วนกลางของสถาบันเงินส่วนกลางของมูลนิธิองค์กร พร้อมทั้งถือเอาผลประโยชน์เป็นสำคัญในการที่จะเข้าไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา ถ้ามีผลประโยชน์ฉันทำ ถ้ามีผลประโยชน์น้อยฉันทิ้ง นะครับถ้าหากว่าไม่มีผลประโยชน์เลยเดี๋ยวฉันไม่เอาเลย นี่คือเรื่องที่น่าอัปยศอย่างยิ่งกับชีวิตของคนเหล่านั้น ที่รู้ทั้งอัลกุรอาน รู้ทั้งหะดีษ รู้ในเรื่องของบทบัญญัติต่างๆอะห์กามกฎเกณฑ์ต่างๆที่อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์บาปบุญคุณโทษนี่รู้หมด แต่ว่าอดไม่ได้ในการที่จะโกงกินทรัพย์สินส่วนกลาง ของมูลนิธิก็ดีขององค์กรก็ดีของสถาบันก็ดีของมัสยิดก็ดี นี่เป็นเรื่องที่ความละอายมันหายไปไหนหมดกับคนในยุคไทยๆนี้ นักเรียนบางคนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะนักเรียนหญิงเนี่ย ยอมเสียตัวให้ครู แลกกับการสอบผ่านในบางวิชา หรือบางวิชาเนี่ยอาจจะสอบผ่านนะครับได้แค่เกรดหนึ่งเกรดสองแต่อยากจะได้เกรดสี่ทำยังไงอ่ะ ตัวเองไม่มีความสามารถไม่มีไม่มีความจำพอความเก่งมันมีไม่พอ ก็เลยต้องไป เอาตัวเองนี่นะครับไปพลีกายให้แก่ครูบางคน ที่จะหาความสุขกับเรือนร่างของนางแล้วก็แลกกับเกรดนะครับจากหนึ่งมาเป็นสามหรือจากสองมาเป็นสี่ แลกแค่นั้นนะพี่น้อง ความละอายไม่มีอีกต่อไปแล้วพี่น้องรวมทั้งคนที่เป็นครูเนี่ยทำกับลูกศิษย์อย่างนั้นทำได้อย่างไร ความละอายมันถูกถอดถอนออกไปแล้วพี่น้องครับ พ่อแม่ บางทีเอาลูกสาวไปขายให้แก่เสียเอาเงินไปบำรุงบำเรอความสุขเอาเงินไปซื้อเหล้ากินเอาเงินไปซื้อรถนะครับโก้โก้หรูๆเอามาขับโดยปล่อยให้ลูกสาวตัวเองเนี่ยถูกคนชั่ว ถูกคนเลวทรามเนี่ยปู้ยี่ปู้ยำ พ่อแม่ทำอย่างนี้ได้ยังไงพี่น้องถ้าเป็นพ่อแม่ที่มีศาสนาทำอย่างนี้ไม่ได้อย่างเด็ดขาดไม่เคยคิดเลยนะครับสำหรับคนที่มีศาสนาแล้วก็จะทำอย่างนี้ไอ้ที่จะทำได้ก็คือคนที่ห่างจากศาสนา นี่แหละพี่น้องเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังเนี่ย เป็นตัวอย่างที่บรรดาอุลามะบอกว่าความละอายของคนในสังคมยุคนี้เนี่ย นะครับละอายต่อบาปเนี่ยมันแทบจะไม่มีอยู่แล้วในสังคมของคนยุคนี้อิลลามันรอฮิมะร็อบบุยกเว้นบรรดาที่พระเจ้าของเขาหรือพระผู้อภิบาลของเขาอัลลอฮ์เป็นผู้เมตตาให้แก่คนเหล่านั้น ก็คือเป็นคนที่มีศาสนาแล้วก็จะมีความละอายต่อบาปแต่ถ้าหากว่ามีศาสนาแบบจอมปลอมมีศาสนาที่ไม่แท้จริง ความละอายต่อบาปจะไม่เกิดขึ้นกับคนแบบนั้นนะครับแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังตอกย้ำนะครับให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยเอาสิ่งนี้เนี่ยไปปฏิบัติท่านนบีบอกว่าอัลฮายาอุมินัลอีมาน ความละอายต่อบาปนั้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา นั่นหมายความว่าถ้าเรามีอีหม่านที่มั่นคงกับอัลลอฮ์ มีอีหม่านที่หนักแน่นยืนหยัดการศรัทธามั่นของเราที่มีต่ออัลลอฮ์ เราจำเป็นอย่างยิ่งนะที่จะต้องมีความละอายต่อการทำความผิด ไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าคนหรือลับหลังคนก็ตามแต่สิ่งนี้ท่านนบีถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้อีหม่านของเราเนี่ยสมบูรณ์ มันเป็นส่วนหนึ่งของอีหม่านเลยนะครับถ้าหากว่ามันขาดไปก็แสดงว่าอีหม่านของเราบกพร่อง เพื่อเมื่อมีอีหม่านที่บกพร่องแล้วเนี่ย อัลลอฮ์จะรับการศรัทธาของเราหรือไม่นั้นวัลลอฮุอาลัม เราเองก็จะตกอยู่ในที่นั่งลำบากในฐานะที่มีความพิกลพิการในเรื่องของศรัทธาที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเราจะต้องยึดถือนะครับอัลฮายาอุมินัลอีมานความละอายนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา ถ้าหากว่าเรามีศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ จะทำอะไรก็ตามแต่ถ้ามันเป็นความผิดแม้ว่าจะอยู่ในที่ที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น เราก็จะต้องละอายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกหะดีษหนึ่งท่านนบีระบุอย่างนี้นะครับว่าอัลฮายาอุลายะตีอิลลาบิค็อยริน ความละอายต่อบาปนั้น จะไม่นำสิ่งใดมานอกจากความดี สิ่งนี้ถ้าหากว่ามันมีอยู่ในหัวใจของเรา จะทำอะไรละอายต่อบาป จะทำอะไรรู้สึกละอายเหลือเกินเพราะจิตสำนึกของผู้ศรัทธาเนี่ย มันเตือน เตือนจิตสำนึกด้วยกันนี่นะครับหัวใจเนี่ยมันเตือนเราสมองเนี่ยมันเตือนตัวของผู้ศรัทธาอยู่ตลอดเวลาตอกย้ำอยู่ในจิตสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าอัลลอฮ์เฝ้าดูอยู่ อัลลอฮ์เห็นอัลลอฮ์ได้ยิน อัลลอฮ์รู้ในการกระทำของเรา ไม่มีที่ใดบนโลกนี้ หรือในจักรวาลของอัลลอฮ์นี้ที่เราไปหลบทำความชั่วในที่นั้นแล้ว อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่รู้เนี่ยไม่มีพี่น้องครับ เพราะนั้นจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามแต่จิตสำนึกของผู้ศรัทธานั้นจะผลักดันออกมาเตือนตัวของเขาอยู่ตลอดเวลาว่าอัลลอฮ์อยู่ทุกที่อัลลอฮ์รู้ ดังนั้นไอ้การละอายต่อบาปจึงเป็นศรัทธาที่เต็มเปี่ยมสมบูรณ์นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความละอายต่อบาปนั้นจะไม่นำสิ่งใดมานอกจากความดีเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีมีอะไรนะความละอายต่อบาปตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยได้ดีอยู่ตลอดเวลาได้รับบะเราะกัตได้รับความดีได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา นึกจะทำความชั่วคนอื่นก็ไม่เห็นนึกไปนึกมาไม่ได้ อัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์เห็นอัลลอฮ์เฝ้าดูอยู่ เมื่อเราเกิดจิตสำนึกอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ได้ผลบุญ นะครับมีแรงที่จะยับยั้งเราเนี่ยไม่ให้ตอบสนองอารมณ์ไฟต่ำที่จะไปทำชั่ว นี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะต้องเกิดจิตสำนึกอย่างนี้ให้ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นหนึ่งที่บรรดาอุลามะได้กล่าวเอาไว้ก็คือว่า สิ่งที่น่ารังเกียจยิ่ง มันเกิดขึ้น กับสังคมของเราเนี่ย นะครับอย่างไร้ยางอายที่สุด ในลักษณะที่ มีการร่วมเพศกันในที่แจ้ง ที่ชายหาดที่มีคนอยู่เป็นร้อยๆคน แล้วก็มีการร่วมหาความสุขกันนะครับกลางแจ้งกลางที่โล่ง ทุกคนแก้ผ้าแก้ผ่อนกันหมดเหมือนฝูงสัตว์เหมือนกับช้างน้ำที่มันขึ้นมาหาความสุขกันบนชายหาด ก็มนุษย์น่ะไปเลียนแบบสัตว์เดรัจฉานแบบนั้น อันนี้เป็นภาพที่เราเราสามารถเห็นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า เราอยากจะไปดูไอ้ความชั่วต่างๆเหล่านี้เพื่อเราจะออกห่างนี่นะครับสามารถเห็นภาพต่างๆเหล่านี้ได้เลยกับความชั่วที่ถูกปฏิบัติต่อหน้าต่อตากับคนในสังคมที่ยืนมองดูอยู่ นี่คือเรื่องที่มันน่าละอายมากเหลือเกินกับความระยำตำบอนที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์ หัวอกของมนุษย์ไม่มีความละอายต่อบาปอีกต่อไป เดี๋ยวนี้ มีข่าว ข่าวคราวที่หนาหู ในมหาลัยต่างๆในต่างประเทศหรือแม้ว่าในประเทศไทยก็มีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นแล้วแต่ว่าปิดข่าวกันอย่างอุตลุดเลยนะครับก็คือนักเรียนชายกลุ่มหนึ่ง นักเรียนหญิงกลุ่มหนึ่งอยู่ในห้องเดียวกัน ร่วมกันหาความสุข นะครับทางเพศในขณะที่พักเที่ยงตอนกลางวัน ในห้องเรียนเลยนะครับซึ่งปิดประตูปิดหน้าต่างแล้วก็ผู้หญิงกลุ่มหนึ่งผู้ชายกลุ่มหนึ่ง กลุ่มละสิบคนสิบคนก็หาความสุขเวียนเทียนกันอยู่อย่างนั้นนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นโดยที่คนที่เป็นพ่อแม่นะคิดว่าลูกที่อยู่ในโรงเรียนแล้วนะปลอดภัยแล้ว นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้องแล้วก็เป็นเรื่องที่เราได้ทราบอย่างชัดเจนเลยนะครับตามที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ว่าความละอายต่อบาปจะถูกถอดถอนออกไปจากจิตสำนึกของมนุษย์ในยุคท้ายๆ ดังนั้นจึงขอสรุป เกี่ยวกับสัญญาณวันกิยามะห์ สัญญาณที่เจ็ดสิบเจ็ดตามที่บรรดาอุลามะได้ให้ข้อสรุปตรงนี้ก็คือ ความละอายต่อบาปจะถูกถอดถอนออกไปจากจิตสำนึกของคนในสังคมในยุคท้ายๆนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับอินชาอัลลอฮ์คงโอกาสต่อไปในครั้งต่อไปจะได้นำเอา สัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณต่อไปมาพูดคุยกับพี่น้องนะครับวันนี้ต้องจากพี่น้องไปก่อนครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์